สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ มาดูว่าจะทำอะไรไม่ได้มาขายของนะคะ <laughs> ไม่มีของให้ขายค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวสั้นๆถึงความประทับใจนะคะ แล้วก็มารีวิวสามหัวข้อนะคะสามหัวข้อที่รู้สึกว่าอยากจะแชร์นะคะ กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ <laughs> ก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องของการซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ ที่ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราสะดวกเราง่ายนะคะ ก็ล่าสุดก็ซื้อสินค้าที่ Amway Shop นะคะ เป็นซื้อผ่านออนไลน์นะคะ ผ่านออนไลน์มาเว็บไซต์มานะคะ ก็ที่จริงแล้ว Amway เนี่ยเขาจะมีช็อปหรือมีร้านค้าค่ะ ที่เป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าของเขาอยู่ตามจุดต่างๆนะคะ หรือตามแบบจังหวัดอะไรเงี้ยก็มีซื้อออนไลน์มันง่าย มันแค่คลิกเข้าไปจ่ายเงินจบนะคะ แล้วก็สินค้าเนี่ย จากที่ซื้อมานะคะค่อนข้างที่จะได้เร็วมากๆนะคะ วันสองวันประมาณนี้นะคะ ในกรุงเทพปริมณฑลก็ไม่นาน แล้วก็สินค้าที่ซื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าโปรโมชั่นนะคะ ที่หลายๆคนก็ชื่นชอบเนาะว่าเอ้ยเราต้องรอซื้อโปรโมชั่นถึงจะคุ้ม แต่บางอย่างที่นันซื้อมาวันนี้ก็คือไม่มีโปรก็ซื้อนะคะ เพราะมันเป็นสินค้าที่จำเป็นที่เราต้องใช้อยู่แล้วนะคะ ก็การสั่งซื้อออนไลน์ง่ายค่ะเราไม่ได้ขี้เกียจแต่เราเลือกในทางที่เราสะดวกกับไลฟ์สไตล์กับชีวิตเรามากขึ้นนะคะ ไม่ต้องเสียเวลา อันที่สองก็คือ สินค้าที่เราซื้อมากองอยู่ตรงนี้นะคะ ก็น่าจะเกือบสองสัปดาห์แล้วแหละ แต่ทำไมเราถึงไม่รีบแกะกล่อง เอ๊ะ เราก็รู้สึกว่าเอ่อ ความรู้สึกของเราอ่ะมันไม่เหมือนที่เราซื้อสินค้าแบรนด์อื่นๆ ตามเว็บไซต์อื่นๆ ที่แบบเอ๊ะ เราของมาหรือยังนะคะของมาแล้วต้องรีบแกะว่ามันจะตรงปกไหม แต่ ในแบรนด์ของ Amway นะรู้สึกว่ามันแบบไม่กังวลอะว่าเอ้ยของจะตรงปกไหมอะไรเงี้ย ความรู้สึกนะเขาก็จะบอกเลยนะคะว่ารับประกันความพอใจ อันที่สามที่รู้สึกว่าอันเนี้ยเราเราแอบแกะมาแล้วแหละเนาะ เรารู้สึกว่าเราประทับใจในในการแพ็กเกจนะคะ ในแพ็กเกจการส่งของของบริษัท Amway ก็คือว่า สินค้าที่เราสั่งอะค่ะถามว่ามันก็ไม่ได้แบบว่า คือที่จริงแล้วอ่ะมันอาจจะไม่จำเป็นต้องมีตัวกันกระแทกนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ต้องแตกอ่ะอย่างเช่นอ่า อย่างเช่นตัวนี้ค่ะอ่าก็จะเป็นเอ่อ Amway Home นะคะ แอล โอ ซี อันนี้เราจะใช้ในเรื่องของการทำความสะอาดกระจกนะคะ กระจกห้องน้ำกระจกอะไรต่างๆ กระจกรถได้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะนี่ดูสิเขาใส่ไอ้ตัวกันกระแทกมา คือซึ่งแบบชอบมากๆเลย เพราะว่า เออเนี่ยค่ะ เป็นแบรนด์แบบ Amway นะคะแบรนด์ Amway นะคะแล้วก็แบบเออมันเก๋ไก๋อะมันแบบมันไม่ใช่ของแบบก้องแก๊งอะเออขนาดแค่ตัวกันกระแทกตัวเนี้ยเขาเรียกอะไรอะมันก็ยังแบบดูดีอะดูแบบน่ารักอะค่ะเนี่ยเขาใส่มาเยอะมากเลยซึ่งของในนี้ไม่มีอะไรที่เป็นแก้วเป็นอะไรที่จะต้องแตกเลยนะคะเนี่ยค่ะเราก็ได้ซื้อโปรโมชั่นตัวนี้มายาสีฟันนะคะของเดือนที่แล้วพอดีเขามีโปรโมชั่นยาสีฟันนะคะก็คือซื้อสองแถมหนึ่งเราก็ได้มาหนึ่งโปรนะคะก็ มองเลยว่าหลอดหนึ่งถ้าใช้คนเดียวอ่ะเราใช้ได้อยู่ประมาณหกเดือนเพราะมันเป็นยาสีฟันที่เข้มข้นอันนี้เราก็ชอบมากๆนะคะคือซื้อทีเดียวนี่ใช้ไปเลยค่ะเป็นปีนะคะ อ่ะแล้วก็ ในนี้ค่ะก็จะเป็นสกอตไบรท์นะคะซึ่งอ่อนโยนมากๆแต่มันขจัดคราบได้ดีมากเนาะคือแม้แต่เราเอามาแบบอ่ะแกะให้ดูเลยเนาะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้อันนี้เราชอบมากนะคะเราใช้ได้นานมากนะคะเนี่ยเราเอามาถูผิวเราอ่ะมันก็แบบมันไม่บาดผิวอ่ะอืมแล้วมันไม่บาดผิวหม้อเราด้วยนะคะยิ่งใครที่ใช้แบบกระทะแพงๆนะคะควรที่จะเลือกเอ่อวัตถุดิบในการทำความสะอาดที่ที่ค่อนข้างที่จะ ดูแลในเรื่องของผลิตภัณฑ์เครื่องครัวเราเนาะค่ะเนี่ยค่ะมีแค่เนี้ย เออไม่มีอะไรแตกเลยแต่เขาใส่ของมาให้เราแบบใส่ตัวกันกระแทกมา <laughs> คือแบบใส่มาเยอะมากอะดูดิคะแล้วมาดูนะกล่องนี้กล่องนี้ยิ่งยิ่งเวอร์วังนะคะมันอาจจะเป็นแบบ คือมันอาจจะเป็นสินค้าที่แบบเหลือเศษอยู่ชิ้นเดียวอะแต่เขาแต่เขาก็ไม่ได้ใส่กล่องเดิมที่จริงกล่องเดิมเมื่อกี้ค่ะมันก็ยังยัดได้นะเออแต่เนี่ยเขาใส่กล่องใหม่มาให้เลยอะดูดิเนี่ยคือเอออันนี้ก็คงจะเก็บไว้นะคะสวยงามมากนะคะนี่ดิ ใส่มาแบบอืมเขาไม่แบบ คิดกำไรเลยอะมองนะเนี่ยชิ้นเดียวกล่องนึงค่ะกล่องไซส์นี้ก็แบบเนี่ยใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยมีแค่ชิ้นเดียวเนี่ย เขาไม่ยัดในกล่องเดิมอะเขายังแบบแยกกล่องมาให้เรานะคะอันนี้ก็คือเป็นน้ำยาอีกตัวหนึ่งที่นันชอบมากๆก็คือเป็นเอ่อ น้ำยา แอล โอ ซี เหมือนกันในกลุ่ม แอล โอ ซี นะคะอเนกประสงค์ก็ก็ตัวนี้จะใช้ทำความสะอาดเกี่ยวกับห้องน้ำพื้นอะไรเงี้ยค่ะมันจะให้กลิ่นแบบกลิ่นแบบหอมชื่นใจอะตอนที่เขาผลิตออกมาครั้งแรกอะเราชอบมากเลยเพราะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดห้องน้ำแล้วแบบ มันเหม็นอะกลิ่นมันแรงอะเราเป็นตัวเนี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากอยู่ในห้องน้ำนานๆอะ <laughs> มันหอมเป็นกลิ่นแบบมะนาวกลิ่นซีตัสอ่อนๆนะคะค่ะจะออกสีเหลืองๆอันนี้ก็ใช้ได้นานได้หลายเดือนเลยน่ะขวดละร้อยกว่าบาทเองก็ไม่ได้แพงนะอืม อ่ะ ดูสิคะทุกคน มันไม่มีอะไรเลยอ่ะแต่เขาใส่มาแบบเยอะมากแล้วแบบเขาไม่หวงกล่องอ่ะโอ้ที่จริงกล่องนึงก็มีมูลค่ามีราคามีค่าขนส่งค่อนข้างที่จะเยอะนะแต่เนี่ยที่ส่งมาทั้งหมดนี้คือส่งฟรีนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีสบู่น้ำผึ้งนะคะ จี เอ็น เอช นะคะตัวนี้หอมมากๆนะคะเอ่อ หอมหอมเนาะ หอมสบู่นี้ก็เป็นสบู่ที่แบบอยู่ในเมืองไทยเขาเรียกว่าเป็นสบู่ที่ก้อนยาวที่สุดในโลก <laughs> ที่จริงเวลาจะใช้นะ เราต้องตัดแบ่งมาใช้นะคะ แต่ก้อนเขาจะติดกันกลิ่นจะหอมน้ำผึ้งอ่ะ แล้วเวลาที่เราอาบน้ำด้วยสบู่ตัวนี้นะ ใส่กับใยอาบน้ำอ่ะ แบบ คือมันจะหอมแบบติดผิวอะค่ะ กลิ่นนี้จะแบบติดผิวเราเลยนะ ต้องลองขวดนี้นะคะ ขวดผสมน้ำยาล้างจานนะคะ อันนี้ก็สี่สิบห้าบาทมั้ง ถ้าจำราคาไม่ผิด เนี่ยค่ะ ดูดิ เขาใส่อันนี้มาด้วยนะ เนี่ยกันลายหรือเปล่า น่าจะใช่ ใช่ไหมคะ ใครรู้ เนี่ยค่ะ แล้วก็ก็จะมีดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ก็จะมี Natural B นะคะ เป็นวิตามิน B รวมนะคะ เป็น B รวมแบบพัดนะคะ ตัวเนี้ยดูแลสุขภาพ กล่องไซส์กลาง ที่จริงแล้วดูนะ ดูตัวกันนะแทกเยอะมากเต็มกล่องอะดูดิ ที่จริงในกล่องเนี้ยสามารถใส่น้ำยาไอ้ที่เราตั้งๆไว้เนี่ย สามารถใส่มาด้วยกันได้เลยนะ มันไม่มีอะไรแตกอะแล้วแพคเกจจิ้งของของสินค้า Amway เนี่ยค่อนข้างที่จะเหนียวทนทานนะคะ และที่สำคัญก็ผลิตภัณฑ์ที่ย่อยสลายตามธรรมชาติได้ คือเอาประมาณว่าคนที่แบบสายรักโลกอะ เอออะไรเงี้ยใส่กรีนอะไรเงี้ยจะชอบมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยา แอล โอ ซี นะคะ อันนี้ก็น้ำยาแบบเข้มข้นนะ บอกเลยขวดเนี้ยสำหรับเราใช้เองนะ เราใช้แบบเป็นปีอะ นี่คือใช้นะ ไม่ใช่ไม่ใช้เลย ใช้เป็นปีอะใช้นานมาก เนี่ยมีแค่สองขวดอะกับน้ำยาล้างจาน Dish Dog นะคะ น้ำยาล้างจานสูตรเข้มข้น ผิวมือมากแล้วก็เสียได้ แต่ตัวนี้ค่ะ เวลาเทตามแม่น้ำลำคลองเนี่ย เขาจะย่อยสลายตามธรรมชาติเลย ไม่ทำลายโลกอะ่ะ คือรักโลกมากค่ะ รักโลกแล้วก็รักเราอะค่ะ รักโลกรักเรานะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็ใช้มาน่าจะเกิน น่าจะเป็นสิบปีอะค่ะ แบรนด์นี้ที่ใช้มานะคะ เนี่ยมีแค่สองขวดเอง ใส่กล่องเบ้อเริ่มให้เราเลยอะเออ ดูดิ จะกล่องไปทำอะไรต่อเนี่ย อืม อ่ะ กล่องสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะแทนแทนแทนอะไรเอ่ย มันน่าจะเกี่ยวกับอะไรเอ่ยที่ตั้งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ <laughs> พอดีว่าโชคดีมากนะคะเอ่อเดือนที่แล้ว Amway เขาจัดโปรโมชั่นที่เรารอคอยมานานมากนะคะ มานานจริงๆ นี่เลยดูดิ เขาใส่ ใส่กันกระแทก แต่ที่จริงข้างในมันก็มีกล่องอีกนะ ดูดิ เยอะมากตอนนี้เต็มแล้ว เนี่ยค่ะ ที่จริงด้านในเขาก็มีกล่องเนี่ยซีลพลาสติกด้วยนะ อันนี้คืออะไร อ่า หลายๆคนที่ใช้อยู่ก็จะรู้แหละ คือไส้กรองน้ำนะคะ ยี่ห้อ e-Spring นะคะ ดูดิ ใส่กล่องมา ที่จริงส่งมาแบบนี้ก็ยังได้เลยนะเนี่ย แสดงว่าเขาค่อนข้างที่จะใส่ใจในเรื่องของคุณภาพไส้กรองมาก แม้แต่แบบการซีลถุงอะ อืม คิดว่าอย่างนั้นนะ ความรู้สึกว่าอย่างนั้น อ่า ทำไมต้องเป็นไส้กรอง เพราะว่าเราใช้เครื่องกรองน้ำ eSpring เนี่ยค่ะ ของแบรนด์ Amway เนี่ยมาน่าจะเครื่องนี้น่าจะประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะคะ ใช้นานมาก ใช้ตั้งแต่สมัยที่เราแบบอยู่อพาร์ตเมนต์อะ อยู่อพาร์ตเมนต์ห้องเช่าเดือนละสองสามพันอะแต่เราก็ซื้อเนี่ย ถามว่า <laughs> เรามีตังค์ไหมเราก็ไม่ได้มีตังค์นะ เราผ่อน เพราะสมัยก่อนมันจะมีนี่ใช่ไหมบัตรเครดิตที่แบบว่าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนอะไรเงี้ย เราเวลาเราซื้อของส่วนใหญ่เราซื้อตามโปรโมชั่นนะคะ ก็จะมีผ่อนผ่อนเดือนละ สองพัน เดือนละพันนะคะ ก็จะมีโปรแกรมของเขาอยู่นะคะ เราก็ไม่ได้ซื้อเงินสดนะ เราไม่มีตังค์นะคะ ซื้อมาตั้งแต่สมัยโอ้อยู่อพาร์ตเมนต์อยู่ในเมือง ห้องเช่านะคะ แต่วันนี้เราจะขอแกะนะคะ เพราะว่าเรารอคอยมานานมากนะคะ เรารอคอยโปร เพราะว่าโปรเนี้ยนานๆทีเขาจัดมานะคะ ฉะนั้น เครื่องกรองน้ำของใครที่แบบว่าไส้แบบ เขาจะมีระดับสเกลตรงนี้ค่ะ ว่าระดับ สเกลเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ถ้าเหลือเบอร์หนึ่งนะบอกเลย แล้วมันมีโปรโมชั่นมาซื้อไส้กรองไปรอเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าอีกอีกหลายเดือนกว่าโปรโมชั่นไส้กรองจะมานะคะอันนี้ก็รอรอมาน่าจะสองสามเดือนได้อะ ดูสิ ดูนะ โอ้โห จะทำของเขาพังไหมนะ อ่ะดูดิ อันนี้ก็แบบยังเหนียวเลยนะ อย่างดีเลยอะดูดินะ อือหือ จะหลายชั้นไปไหนเนาะ นี่ดู เขาแบบ safety สุดๆอ่ะ ดูดิ safety สุดๆ อ่ะมาดูนะ ดูดิ ข้างในสำหรับกล่องของไส้กรองนะเขายังมี safety อีกล็อกนึง อีกชั้นหนึ่งเลยนะ เป็นโฟมแบบกันกระแทกอ่ะ ดูดิ เนี่ยค่ะ นี่หน้าตาของไส้กรองน้ำ eSpring นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ ซึ่งวิธีการในการเปลี่ยนไส้กรองนะคะ ง่ายๆ ง่ายมาก ผู้หญิงก็ทำได้ เด็กก็ยังทำได้เลยนะ เดี๋ยวไว้วันหลังจะมารีวิวให้ฟังนะคะว่า อ่ะ รีวิวให้ดู ให้ฟังด้วยนะคะว่า ทำยังไงเปลี่ยนไส้ยังไงง่ายๆนะคะ ที่เราก็ทำได้ไม่ต้องพึ่งพาผู้ชายค่ะเนาะ ดูดิ กล่องเต็มเลยค่ะตอนนี้ สงสัยจะต้องเอากล่องตรงนี้ค่ะ ไปขายอะไรต่อแล้วเนาะ ต้องแบบส่งส่งอะไรดีอะ เผื่อใครจะสั่งซื้ออะไร อ่า อย่างเช่นแบบซื้อแกงหน่อไม้อะไรอย่างนี้ไหมคะ <laughs> นู๋นันท์พาทำครัว เดี๋ยวจะใช้กล่องนี้แหละค่ะ ส่งไปให้นะคะ หรือเปล่า <laughs> เนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ นั้นก็มาแชร์ความประทับใจนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ <laughs> ใครชอบก็คอมเมนต์มาได้ ใครไม่ชอบก็คอมเมนต์มาได้นะคะ อาจจะมีคนที่แบบว่าสงสัยว่า เอ๊ะทำไมทำไมหน้าขาวมากเลยนะคะ คือวันนี้วันหยุดนะคะ เราก็เลยได้นี่แหละ ได้เลิกในการแกะกล่องนะคะ แล้วก็ดูแลผิวหน้านิดนึงนะคะ ก็คือใช้ตัวนี้มาร์กหน้า มาร์กน่าจะ เนี่ยตั้งแต่ตั้งคลิปนี่แหละค่ะเนี่ยค่ะเป็น Artistry นะคะ เห็นไหมคะอ่ะนี่ค่ะให้ดูใกล้ๆเนาะอันนี้จะเป็นมาร์กนะคะที่เราใช้มาร์กผิวประจำเราก็จะใช้สลับกับอย่างอื่นด้วยนะเนี่ยค่ะ ในมาร์กเขาก็จะมีแบบสครับเบาๆนะคะอันนี้มันแห้งแล้วมันก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้มาร์กไว้ใช้นานมากนะคะเนี่ยค่ะดูดิใช้มาน่าจะสอง น่าจะปีกว่าสองปีแล้วอ่ะ <laughs> ยังไม่ครึ่งนึงเลยอ่ะแต่ก็ใช้บ่อยอยู่นะ โดยเฉลี่ยก็เดือนละสองสามครั้งได้อ่ะแช่ตู้เย็นมามาร์กเบาๆแล้วเรา เราจะรู้สึกเลยว่าเวลาเราแต่งหน้าค่ะรองพื้นอ่ะมันกลืน มันติดดีอ่ะต้องลองเนาะโอเคนะคะก็วันนี้ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบนะคะวันนี้ชุดอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะเท่าไหร่แต่ก็พอได้อยู่เนาะ <laughs> เป็นชุดเป็นชุดแบบวันหยุดนะคะก็ประมาณนี้นะคะค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบาย